โย สวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้จะเป็นการสอนทำโทนสี ตั้งแต่ใช้ใน Lightroom ไปจนถึงเสร็จไปเลยในใน SparkAR ก็จะมีอยู่ก็เบ็ดเสร็จออกมาจะอารมณ์ประมาณนี้ ก็จะมี Face Face Retouch อยู่ หรือว่าถ้าใครมีแบบแต่งหน้าอย่างเงี้ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวจะบอกว่าจะต้องใส่ยังไงต่อ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มตั้งแต่ตอนแรกเลยว่าเราต้องเตรียมไฟล์อะไรบ้าง ก็ขั้นแรกนะครับก็จะมี Base Color พี เอ็น จี แล้วก็พวก Fast Color ของ SparkAR ที่มันเป็น patch นะครับ โอเค ก็จะมี Fast Color LUT ที่เป็น patch ของ SparkAR แล้วจะมีเครดิตไว้ให้นะครับ แล้วก็มันจะมีของคนทำเป็นลิงก์ของ GitHub แล้วก็มี Base Color พี เอ็น จี แล้วก็มีพวกไอเนี่ย พวก Dust พวก Grain เนี่ยอยู่ในนี้ด้วย เป็นแบบ Sequence เฉยๆเอาไว้ทำเป็นให้แบบเป็นเก่าๆ อะไรประมาณนี้ โอเค เรามาเริ่มกันเลยไหมมา ลองเซฟอันนี้กลับไปก่อน โอเค เรามาเริ่มจากการสร้างโปรเจกต์ใหม่ตั้งแต่แรกเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูใช้อันนี้ก่อน ก็ถ้าจะเริ่มตั้งแต่แรกนะครับ ก็จะเริ่มในนี้ก็ได้หรือว่าเริ่มใน Lightroom ก็ได้ เรามาเริ่มใน Lightroom ดีกว่าว่าแบบเราจะทำยังไง สมมติเราเปิดโปรเจกต์ Lightroom มาใช่ไหมครับ แล้วเราก็ import รูปของเรา หรือว่ารูปอะไรที่เราจะ test ก็ได้นะ แล้วก็ base color import ยังไงกดคลิกซ้ายตรงไอ้กดคลิกทางด้านซ้ายนะครับ แล้วก็เลือก base color พี เอ็น จี เอาลงมาในนี้ ก็สมมุติเรามี preset ใช้ preset ไปก่อนก็ได้ตอนแรกๆ ถ้าใครแต่งไม่เป็น อย่างผมก็แต่งไม่เป็น <laughs> ก็เลยใช้ preset ก่อนตั้งแต่แรก พอดีไม่ค่อยได้ทำแบบโทนสี แต่แบบเห็นทุกคนอยากให้ทำ tutorial ขึ้นมาก็มาลองดูกัน สมมติอ่าเราอยากได้โทนแบบไหนอ่าสมมติชอบโทนแบบนี้แล้วกันแบบอ่อนๆหน่อย หรือว่าอ่าลองนี้ก็ได้มันจะได้ดูสีจางๆใช่ไหมเราชอบเราเลือกโทนนี้มา Red Leaf Matte Matte เนี่ยนะครับ แล้วก็ไปที่ Base Color ของเรา แล้วก็เลือก preset เดียวกันปุ๊บ สมมติเราเลือกไปแล้วใช่ไหมครับ เรากด แล้วเราก็กดคลิกขวา export นะครับ นี่เราจะได้ export มา ปรับให้เป็นเลือกเป็น เจ พี จี นะครับ แล้วก็เลือกเป็น full size แล้วก็ quality นี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แล้วกด export ไปหนึ่งอัน นี่เราก็เลือกจุดที่เราจะ export นี่เราก็ export นี่เสร็จแล้วมันก็จะได้รูป มันจะได้เฉดสีนี้มา โอเค หลังจากนั้นเราก็กด แล้วก็เตรียมไฟล์โปรเจกต์ของเราถูกไหมเนี่ย fast color L U T เนี่ยลากเข้ามา ลากเข้ามาใส่ที่ asset แล้วก็ base color ที่เราเปลี่ยนไว้แล้ว ใส่ไว้ในนี้ปุ๊บ โอเค ตอนนี้เราก็จะได้ สอง ไฟล์มา แล้วก็จะทำโทนสีได้แล้ว ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ไปที่ texture ของเราก่อน แล้วกด no compression นะครับ มันภาพมันจะได้ไม่แตก แล้วก็มันจะได้ไม่แปลกๆ สีแปลกๆ หลังจากนั้นเรากด add object ทางด้านซ้าย แล้วก็เลือกไปที่ rectangle นะครับ โอเค นี่เราจะได้ rectangle มา หลังจากนั้นกดที่ rectangle ของเรา แล้วไปมองไปด้านขวา แล้วขนาดไซส์อ่ะ ให้เราปรับ ให้เรา ตรงนี้จะกดยากนิดหนึ่งนะ กดครั้งหนึ่ง กดครั้งหนึ่งแล้วมันจะให้เลือกข้างล่าง กดครั้งหนึ่งเราจะให้เลือกข้างล่างมันคือ fill ขนาด device เรา ไม่ห้ามพิมพ์ตามนี้นะ ต้องกดครั้งหนึ่งแล้วเลือกข้างล่าง กดครั้งหนึ่งแล้วเลือกข้างล่าง โอเค หลังจากนั้นเราก็มา add material หนึ่งครั้ง แล้วก็ตั้งชื่อหน่อยว่าเป็นแบบ background ก็ได้ ก็ต่อจากนี้เราจะทำใส่เฉดสีลงไป ให้เลือกไปที่ด้านซ้ายนะไอ้ด้านขวานะครับ เราให้เลือกว่า flat พอเลือก flat เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็อย่าเพิ่งเลือก texture มา ให้เรากดไปที่ทางด้าน view แล้วก็กด show hide patch editor นะครับ หลังจากนั้นเราลาก patch fast color L U T นี่มาเลย นี่เราจะได้มา แล้วเราก็ลาก texture base color ของเราลงมา แล้วเราก็ไปที่ camera นะครับ แล้วก็เลือกมาด้านขวานะ มันจะมีคำว่า texture extraction อยู่ เราก็กดหนึ่งครั้งปุ๊บ แล้วเราก็ลาก camera texture จาก texture ด้านล่างมาครับ ลากเข้ามาใน patch หลังจากนี้เราก็จะได้แล้ว แล้วเราก็ไปกลับไปที่ rectangle นะครับ แล้วก็เลือก เอ้ย กลับไปที่ material ตรง background นะครับ เราก็เลือกตรง texture มันจะมีลูกศรข้างหน้าอยู่ ให้เราเลื่อนลงมา จะได้อยู่ สาม patch นี้นะครับ ก็คือ camera texture จาก camera แล้วก็ base color ที่เราแก้มาใน Lightroom แล้วเราก็เลือกลากอันบนนะครับของ base color เข้าไปที่ L U T แล้วก็ text camera texture ลากเข้า texture ครับ แล้วก็ texture เนี่ยเราเข้าไปที่ background ของเรา นี่ จะเห็นได้ว่าสีมันเปลี่ยนแล้วนะครับ ก็จะจะเห็นหรือ <laughs> ก็จะเห็นได้ว่ามันมันมีการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา ก็จะดูว่าอันนี้เห็นไหมครับ อันนี้คือกล้องสดเลย อันนี้คือใส่โทนแล้วเรียบร้อยสรุปถ้าใครแบบถ้ามันถ้ามันโทนมันจัดไปหรืออะไรอย่างเงี้ย ให้เราไปที่ background นะครับแล้วโอปะ Opacity นะครับ เราสามารถปรับให้มันอ่อนแบบมันไม่ต้องสุดก็ได้ แล้วก็เลือกที่ชอบเลย ก็ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อะไรประมาณนี้หรือพิมพ์ไปก็ได้ ก็จะเป็นการเสร็จเรียบร้อยแล้วในการใส่โทนสี ก็เป็นการเสร็จแล้วนะครับสำหรับการที่เราลากโทนสีมาจาก Lightroom หรือว่า เป็นการหยิบ patch ของ แอล ยู ที มาใช้งานเพื่อแบบเปลี่ยนโทนสีของ Camera เรา แล้วหลังจากนั้นนะบางบางคนยังไม่พอใจถูกป่ะอยากได้แบบพวก grain พวกแบบทำให้รู้สึกเป็นแบบเก่าๆหน่อยทำยังไงอ่าตอนแรกนะครับเราก็ลากแล้วก็กด add asset นะครับ แล้วก็เลือก animation sequence เอ้ย animation sequence อ่าลากมาตั้งชื่อว่าเป็น grain หน่อยก็ได้ครับ แล้วก็เวลาเลือกไฟล์ ให้เราเข้าไปที่โฟลเดอร์ grain sequence อันนี้มา เดี๋ยวนี้แชร์ไว้ให้ หรือว่าถ้าใครเจออะไรเจ๋งๆอ่ะ ก็ไปโหลดของเขามาได้นะครับ อาจจะมีแบบฟรีหรือเสียตังก็ไปดู ก็อันนี้สมมุติเลือกมาทั้งหมดเลย ปึ๊บ นี่ เราจะเห็นได้ว่าทางด้านซ้าย grain ของเราอ่ะ มันจะเป็น หนึ่งถึงหก เรากด no compression ไปเลย โอเค เอ้ย เรากด เราไม่ เราไม่ต้อง compress ก็ได้ ถ้า compress แล้วมันแบบไฟล์มันใหญ่เกินถูกปะ เราก็ไม่ต้อง compress ก็ได้ เรามาดูว่ามันจะเป็นยังไง ก็หลังจากนั้นเราก็ กดคลิกขวาที่ canvas นะครับ แล้วก็ add rectangle อีกอันหนึ่ง เปลี่ยนชื่อให้หน่อยว่าเป็น grain หน่อยหนึ่งก็ได้ แล้วก็ add material ขึ้นมาอันหนึ่ง ไซส์นี่เป็นให้เหมือนเดิมนะครับ fill width กับ fill height โอเค แล้ว material เนี่ย ให้ปรับเป็น flat แล้วก็ ตรง blend mode นะครับ เปลี่ยนเป็น add แล้วก็เวลาเลือกไฟล์เราให้เราเลือกไฟล์ที่โอ้ยมันนี้ไม่ใช่ ให้เราเลือกไฟล์ที่มาจาก animation sequence ครับ ก็คือ ก็คือ <laughs> ก็คือ grain นะครับปึ๊บ นี่ ตอนนี้มันจะขึ้นมาแล้ว เห็นไหมว่ามันจะแปลกๆ เดี๋ยวเราลองปิด rectangle อันนี้ไป ก็อาจจะเป็น grain ของมันถูกไหมแล้วมันก็จะมีแบบ รอยนู่นนี่นั่นใช่ไหมเดี๋ยวเราลอง add animation sequence อีกอันหนึ่งมา โอเค แล้วเราก็เลือกรูป สมมุติเราไม่อยากได้ grain ละ เราอยากได้ dust scratch ที่มันเป็นรอยเหมือนรอยข่วน รอยฝุ่น โอเค เราเลือกมา โอเค แล้วเราจะได้รอย เราจะได้ไฟล์นี้มานะครับ หลังจากนั้นเราก็ Animation Sequence ก็เล่นแล้ว เกรน อ่ะ เราลองปรับเกรนให้เป็นตรง Material ให้เป็น Animation Sequence ดู ปุ๊บ นี่เห็นไหม มันก็จะเห็นว่ามันเหมือนแบบมีอะไรเก่าๆขึ้นมา เท่ไหม ถ้ามันเร็วไปนะครับ ให้ไปที่ Animation Sequence ของเรา แล้วก็ปรับ เอฟ พี เอส สักให้เหลือสักสิบ หรือว่าใครจะชอบแบบน้อยๆก็สอง หนึ่งหรืออะไร หรืออะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราแบบต้องการ ก็จะเป็นประมาณนี้ เราก็จะได้เป็นเกรน เอ้ย เป็นแบบเกรนผสม อันนี้เป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เป็นแบบฝุ่นอะไรพวกนี้นะครับ ก็ถ้าสมมติแบบถ้าใครอยากใส่พวกเมคอัพอะไรไปนี้เข้าไปในนี้ต่อ ก็จะเป็นการใช้ Face Tracker แล้วนะครับ โอเค สมมติว่าลาก Face Tracker ขึ้นมา สร้าง Face Tracker ขึ้นมาอันหนึ่งปุ๊บ เราก็ add Face Mesh ไป เวลาเราต่อจากนี้ไปต้องทำตามนะครับ ก็คือติ๊ก eye กับติ๊ก mouth ออกขั้นแรก เรา add material ขึ้นมาใหม่ ชื่อว่าเดี๋ยวขึ้นมา face อะไร face แอล ยู ที โอเค ก็เป็น face mesh อันนี้ เราคลิกไปที่ face tracker เราก็ texture extraction เข้ามานะครับ เหมือนเรา extract มาจาก camera เลย แล้วหลังจากนั้นเราไปที่ face texture ตรงนี้ เอ้ย ไปที่ <laughs> face แอล ยู ที เราตรงนี้ เราก็เลือกให้มันเป็น flat นะครับ แล้วเราก็เลือก face texture มา นี่ จะเป็นหน้าเรา แต่ถ้าเราดูดีๆเนี่ย ตอนนี้หน้าเรามันยังไม่ได้โดน เขาเรียกว่าอะไร มันยังไม่ได้โดนพวก แอล ยู ที อยู่ ถูกไหม มันจะเป็นแบบหน้าแล้วเราก็อันอื่นมันจะแบบแปลกๆ ให้เราไปตรงที่ face แอล ยู ที เนี่ยนะครับ แล้วก็กดลูกศรนี้ลงมา ให้แล้วเรา copy อันนี้เลย Ctrl C Ctrl V เลย อ่า ถ้าใครใช้ Mac ก็ Command C Command V นะครับ แล้วเราก็ลบเส้นบนออก แล้วเราก็ลาก Face Tracker Texture นี้เข้ามา แล้วก็ใส่เข้าไปใน Face เอ้ย ใน Fast Color แอล ยู ที ปุ๊บ นี่ มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ โอเออเมื่อกี้ที่บอกว่า เมื่อกี้ที่บอกว่าให้ปรับ opacity ของข้างหลังอ่ะ อันนี้คือปรับเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไว้เหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าไม่งั้นหน้าของเรามันจะจางไม่เท่ากัน เพราะว่าสมมุติเห็นไหม ถ้าเราปรับ opacity ของ background เข้าไป มันจะหน้ามันจะลอยมา ถึงแม้ว่าเราจะปรับ opacity ของ ของหน้า ไอเนี้ยให้มันเท่ากัน มันก็จะยังไม่เท่ากัน ก็ปรับให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งคู่ เพราะว่าหน้าจะได้ไม่ลอยเกินไป หลังจากนี้ก็คือเราสามารถใส่ ใส่ ใส่ไปได้อีกอันหนึ่งแล้ว ใส่หน้าไปได้ สมมติว่าใครที่แต่งหน้าก็ตอนนี้แต่งหน้าก็ยังได้อยู่นะ แล้วก็ duplicate ไปอันนึง แล้วก็ กด command D นะครับ หรือว่า copy copy บางก็ได้ แล้วเราก็มาเลือกตรงนี้เป็น create new material หลังจาก create new material เนี้ย เราตั้งชื่อให้หน่อยว่าเป็น retouch โอเค เราก็เลือก retouching material นี่เราก็จะสามารถใช้ retouch พร้อมกับ LUT ได้ ก็ ตรง material ตรงเนี้ย ก็อย่าลืมติ๊กตรง use depth test ด้วยนะ ถ้าไม่ถ้าไม่ติ๊กมันจะไม่ตาม เนี่ยมันจะหลุด ก็กดปุ๊บกดไปมันก็จะ มันก็จะไม่หลุด ก็จะมีประมาณนี้สำหรับการที่ใช้โทนสีแล้วก็ retouching แล้วก็มีเกรน ก็เดี๋ยวจะอัปโหลดไฟล์ ทั้งหมดเลยขึ้นไปใน Drive แล้วกัน แล้วก็ไปกดดาวน์โหลดกันนะครับ ก็ถ้าใครมีปัญหาหรือว่า สงสัยอะไรก็ เอ่อ ดี เอ็ม มาได้ใน ไอ จี หรือว่าคอมเมนต์ข้างล่างไว้ก็ได้ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ก็ ถ้าอยากชอบวิดีโอแบบนี้อีกก็อย่าลืม กดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็ขอบคุณมากครับ See ya.